กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ MentXi นะผมก็วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า
Aesthetic outlet.
I Study Ares นะครับผมก็น่าจะเป็นชื่อ map ประมาณนี้นะครับผมแล้วผมจะอธิบายเกี่ยวกับ map นี้ก่อนนะทุกคนมันเป็น map เกี่ยวกับแฟชั่นนะทุกคนนะมีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายเลย ก็สามารถมาแบบดูได้นะครับทุกคน ดูสิ เนี่ย แฟชั่นก็เยอะดี มัน ผมไม่แน่ใจว่ามันแยกโซนชายหญิงหรือเปล่าแต่ที่ผมเดินดูนะมันแบบ ผสมกันนะทุกคน <laughs> มันผสมทั้งชายทั้งหญิงเลยแต่ผมว่า map เนี่ยแฟชั่นเยอะมาก โอเคเดี๋ยวผมจะแบบมาซื้อให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันซื้อยังไงนะ เดี๋ยวผมขอเลือกชุดที่ถูกใจก่อนนะ เอาตัวไหนดีวะ ก็มีแต่ชุดสวยๆอ่ะ ว้าวชุดนี้เท่ดี โอเคถ้าเกิดใครอยากจะลองชุดนะผมให้กด try on ไปโอเคมันจะใส่ชุดให้ถ้าเกิดใครจะซื้อนะผมให้กดตรงไอ้สีเขียวๆเนี่ยมันก็จะซื้อชุดแบบนี้ให้เลย โอเคผมว่าชุดนี้มันก็เท่ดีนะแต่ว่า มันเป็นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะยังไม่ถูกใจนะ ว้าวร้านนี้อุ้ยชุดนี้สวย น่ารักดีอุ้ย ชุดนี้น่ารักดีนะทุกคนผมขอทำการกดซื้อเลยแล้วกันนะทุกคน โอเค อันนี้ด้วย เอาเฮ้ย ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะกูกดซื้อไปแล้ว โอเค เฮ้ยทำไมมันกระตุกแปลกๆวะ frame rate มันก็เยอะอยู่นะ ถ้าเกิดผมใส่ชุดนี้ ที่มันว่างๆมันจะเป็นยังไงวะทุกคน แม่งเมื่อกี้นี่มันอะไรวะ <laughs> เหมือนกูกำลังโป๊อยู่เลยชิบหายแล้ว เฮ้ยชุดนี้ก็สวยนะ เป็นชุดแบบเรียบๆดี เท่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  ก็น่ารักดีนะทุกคนอุ้ยชุดนี้น่ารักดี เฮ้ย น้องกลายเป็นหน้าคนน่ารักไปเลยทุกคน <laughs> แฟชั่นมันเยอะมากนะทุกคนเดี๋ยวผมขอไปโซนของผู้ชายดีกว่านะ ที่ผมเดินดูนะทุกคน โซนของผู้ชายน่าจะอยู่ร้านนี้นะ ร้านเนี่ยเป็นแฟชั่นของผู้ชายที่แบบโคตรเท่อะดูดิ ใส่ไปแล้วคือหล่อเอ้ย อันนี้มันจะทำแบบของซูพีมหรือเปล่า <laughs> แล้วกลายเป็นภาษาอังกฤษข้างในเอ้ยโอ้โหมีแบบ ของผู้ชายเยอะมากนะทุกคน แล้วแบบคือเท่อะ ดูดิ ผมว่ามันเท่ดีนะแต่ผมขอลอง ใส่ชุดนี้โอ้โห ถ้าเกิดเป็นตัวผู้ชายน่าจะแบบโคตรหล่อเลย เดี๋ยวผมไปโซนของผู้หญิงดีกว่านะเพราะว่าวันนี้ผมจะมาแต่งธีมผู้หญิงนะครับผมโอ้ดูเหมือนว่า จะเป็นคล้ายๆกับชุดผู้ชายนะทุกคน แล้วก็จะมีชุดผู้หญิงปะปนกันบ้างนะ ว้าวข้างบนจะเป็นของผู้หญิง โอ้ชุดนี้ มีแต่ชุดน่ารักกันทุกคนของผู้หญิงอ่ะ แต่ผมชอบชุดเอียมนี่แบบนี้มากกว่า คือแบบมัน <laughs> มันก็เข้ากับธีมของผมนะเพราะว่าผมใส่ผมสีขาวไงเฮ้ยข้างหลังคุ้นๆป่ะ โลโก้คุ้นๆอ๋อเหมือนคุ้นๆว่าเคยมาแล้ว บางอันก็กางเกงสวยนะแต่เสื้อไม่ค่อยได้นะ ลองไปแบบไปแต่งดูนะทุกคนผมว่า <laughs> น่าจะแบบหมกอยู่ในนี้เป็นเวลานานมากเลยทุกคนกว่าจะได้แฟชั่นแต่ละชุดนะ ก็คือแบบมันมีเยอะมากเลยทุกคน เลือกไม่ถูกเลยวิ ชุดนี้อ่ะ ถ้าเกิดมีกางเกงเนี่ยจะสวยมากเลย อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก frame rate ร่วง อุ้ยชุดเอี้ยม โว้วชุดนี้น่ารักดีฮะ <laughs> สวยดีอ่ะ งั้นเอาชุดนี้แล้วกัน อีกชุดหนึ่ง โอเคกดซื้อไปแล้วทุกคนอุ้ย5 Robux เองเหรอ โอเคซื้อละ ผมว่าผมต้องซื้ออีกชุดหนึ่งเอาแบบเป็นชุดเป็นเซตเลย10 Robux นี่ไงที่ผมว่าจะซื้อ นี่ไงชุดนี้ก็สวยดี อุ้ยชุดเอี้ยมชุดนี้ อันนี้จะเป็นแบบเอี้ยมเลยนี่หว่า สวยดีอะ ไม่ไหวละต้องซื้ออีก อันนี้ดูเหมือนว่าจะซื้อไปแล้วใช่ไหม โอเคอันนี้ผมซื้อไปแล้วนะโอเคนะทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่หน้าอวตารของผมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมไปโซนเสื้อดีกว่า นี่เชิ้ต มันเข้าตัวนะทุกคนนี่ไง เข้ามาแล้วโอเคมายืนเช็คแฟชั่น เป็นไง ผมก็มันน่ารักดีนะทุกคน โว้วเดี๋ยวนะ ทำไมทีเชิ้ต ลูกพี่หน้าคุ้นๆนี่ โอเคนะผมถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเพราะว่าช่องบินไปแล้วโอเคอันนี้คือช่องใหม่นะผมอาจจะแบบ ไม่มีคลิปลงเท่าไหร่นะทุกคนผมก็จะพยายามอัพลงเรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย see you again นะผมจุ๊บๆ